ไฮไลท์ไฮไล
มันไม่เห็นมอไซค์ไง
ท์ ไฮไลท์กับ medium well
Medium well
ชิ้นใหญ่
ใช่อยากจะบอกราคาถูกมาก 780
ราคาดี
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Anny's Everything อีกแล้วนะคะ เรื่องกินเรื่องงาน
เรื่องเที่ยว
เรื่องเดียวกัน
เดี๋ยวนี้เลย
<laughs> นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาน้องบัวขาวของเรานะคะ ไปแคมปิ้งกันที่สวนผึ้ง นะคะ
มาแบบฉุกละหุกไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย
ใช่
นะ
นะคะ ก็เลยคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเราไปสวนผึ้งดูว่าบรรยากาศเนี่ยอากาศเริ่มเย็นหรือยังนะคะ
อีก300 เมตร เลี้ยวซ้าย
มีเล้งเนื้อด้วย มีหมดเลย ถึงแคมป์ที่เราจะมากางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะคะ ชื่อว่า Happy Valley Campsite ที่สวนผึ้งนะคะ เช็คอินนะคะ ค่า กางจะอยู่คนที่คนละ150 บาทค่ะ ก็ถึงลานกางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่นี่เขาก็จะมี ปลั๊กให้นะคะ เราก็พกปลั๊กมาได้เลย ถ้าสมมุติว่าเราไม่พกปลั๊กมา ก็เขาก็จะมี ปลั๊กบริการให้เราด้วยค่ะ บริการดีมากเลยค่ะ กางเต็นท์ rooftop เรียบร้อยแล้วนะคะ บริการดีมากเลยค่ะ <laughs> มีพัดลมให้ด้วย มีปลั๊กให้ด้วย ขอบคุณค่ะ
เห็นแล้วเต็มเลย
นี่เราต้มซุปนะคะ แล้วก็กางเรียบร้อยแล้ว เอาค่ะ หมูกระทะกันนะคะ
เอาฝาปิดไหม เจ๊
อืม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 
เอาไหม
อันนี้คือชุดผัก
แต่ทีนี้ฝาเจ๊มันจะเป็นเหมือน
เขามีบริการหมูกระทะให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น หมู นี่
Thank you.
เราก็รอไฟก่อนนะคะ อันนี้เราก็ต้มน้ำซุปรอเลย
หิวข้าวไหม นี่ถังขยะนะ เรายังไม่ได้แยก
มีไฟมีพัดลมบริการให้เรียบร้อย น่ารักมากเลยค่ะที่นี่ ห้องน้ำจะมี2จุดนะคะ อันนี้เราจอดอยู่ที่จุดโซน B นี่เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำหญิง ก็มี2ห้องค่ะ เปิดไฟตรงนี้ค่ะ แล้วก็มี2ห้อง นี่ก็มีห้องอาบน้ำแล้วก็ ห้อง ทำธุระหนักธุระเบา <laughs> มี2ห้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ สะอาดมาก แล้วฝั่งผู้ชายก็จะเป็นตรงนี้นะคะ มี2ห้องเหมือนกัน อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมานั่งกินหมูกระทะกันนะคะ กระทะเดือดแล้ว นี่อะไรชานชุด Happy Meal
Happy Meal
ที่เตรียมมาทั้งหมด
เนี่ย
ดูซื้อมากี่ปีนะ
โอ้โหตั้งแต่สาวๆ
ตั้งแต่สาวๆเพิ่งจะได้ใช้วันนี้แหละค่ะ
ใช้สั่งครั้งที่สอง
โอเคงั้นเดี๋ยวเรานั่งกินกันก่อนนะคะ
รุ่นแรกเลยรุ่นแรก
ของซุปเปอร์แวร์มันทำขายไงโหเห็นแล้วแบบเฮ้ย น่าใช้ว่ะ
กินหมูกระทะเสร็จแล้วนะคะ ตามด้วยขนม <laughs> อากาศดีจัง ลมเย็นแต่ออกชื้นๆ
น้ำค้างลง
น้ำค้างลง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ เพื่อนๆลองมาดูก็ได้นะ เพราะว่าคนไม่เยอะมาก ดูเป็น private แล้วก็ พนักงานบริการดีมาก และเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูบรรยากาศตอนเช้ากันค่ะว่าบรรยากาศตอนเช้าที่นี่จะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเรามามืดแล้วมองไม่เห็นเหมือนกันว่าบรรยากาศรอบข้างเป็นยังไงบ้าง นะคะ แล้วไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ที่สวนผึ้งพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้ว จะ6 โมงแล้วค่ะ เราก็ตื่นกันที่ประมาณ6 โมงเช้าค่ะ อยู่ในเต็นท์เหมือนเดิม เติมพัดลมทั้งคืนเลยนะ โอ้วันนี้แบตเตอรี่ เหลือขีดเดียว
สองทริป
2 ทริปเหลือขีดเดียว มาที่สวนผึ้งบรรยากาศ ตอนเช้าลมแรงค่ะ
เข้านอนตอนประมาณเที่ยงคืนนะ
ใช่เที่ยงคืน
เที่ยงคืนก็ ยังมีความ ร้อนอยู่นิดๆแต่ไม่ใช่ว่าอากาศข้างนอกไม่เย็นนะ
<laughs> ประมาณ อากาศนอกเย็นแต่ในเต็นท์มันอบๆหน่อย ไม่ลมพัดลม
เพราะว่า
ความรู้สึก
เมื่อคืนอากาศเย็นเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีลม แต่พอมาเริ่ม ดึกหน่อยเนี่ยเริ่มเย็น เช้านี้นี่
เย็นนี้ดูลมดูลม ปล่อยไฟมาให้ดู ลมแบบลมข้างนอกพัดมา ลมแรงมาก ลมแบบลมจริงจัง เรามาดูบรรยากาศข้างนอกกันว่า เป็นยังไงบ้างเพราะว่าเมื่อวานมาเดินทางมามืดแล้ว ไม่เห็นบรรยากาศเริ่มมืด เดี๋ยวตอนเช้าเรามาดูบรรยากาศที่นี่กันค่ะว่า สวยไหม นะคะ ให้กำลังจะลงจากเต็นท์ ยังไม่ทันลง มาก็จะเจอเขาเลยค่ะเป็นไงคะพระอาทิตย์เริ่มจะขึ้นแล้ว ยังไม่6 โมงเลย นะคะบรรยากาศ
ไอ้ตอนเราจะนอนมันก็เย็นนะ
โดยรอบ นะคะ ของที่นี่ ถือว่าบรรยากาศดีนะคะเขาล้อมเลย นะอันนี้ที่ชื่อว่า Happy Valley Campsite เราตั้งโต๊ะทำ กาแฟกันนะคะ นี่เราก็เก็บของกัน นี่
เดี๋ยวเอาอีกอันนึงมาจีขนมปัง
ไม่มีหมอกเลยวันนี้
นั่งเหงื่อซิบอยู่เนี่ย
เริ่มความเย็นเริ่มหายนะคงจะต้องมาแบบช่วงประมาณสักธันวามกราแหละถึงจะเย็นกว่านี้
ซาดู เดี๋ยวเราจะจีขนมปัง นี่เหรอ
กาแฟของอะไร
ของอะไรอะเจ๊
เอสเปรสโซ่แมน
เอสเพรสโซ่แมน
หอมมาก
อันนี้เราก็จะเริ่ม
ใช้สันใช้ตักเอาก็ได้เนี่ย
บด
คืนนี้เราสั่งออนไลน์ได้ใช่ไหม
ได้
มีกาแฟหอมแล้วก็เทกาแฟไป
กด
แหมของเล่นใหม่อีกแล้ว
มือใหม่มือใหม่
เออเออ
โอ้โหอุ๊บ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 โอ้โห
โอ้โห คือแข็งมือเหมือนกันนะ
ใช่มันต้องพอเริ่มเม็ดแตกแล้วมันถึงจะนิ่ม
แม่ ไหนขอดูหน่อยเป็นไงแต่เม็ดมันยุบไปไหม
นี่เม็ดอยู่ข้างล่างนี่อ๋อ
นี่ยังมีอยู่
ยังมีอยู่มีอยู่
เอาให้หมดเอาให้หมด จนมือคล่อง
จนมือคล่องอ่ะจนหมุนคล่อง
เออก็แปลว่ามันละเอียดหมดแล้ว
สรุปแล้วเมื่อย
ตอนนี้มือคาก เลย
เออเออ
เทใส่นี่ไงโอ้ละเอียดแล้วไหนไหนไหนขอดูหน่อย โอ้ละเอียดแล้วค่ะหอมว่ะหอมมากเลย หอมแบบหอม
หอมหอมมากยี่ห้อเลยนะยี่ห้อนะ
ของเอสเปรสโซ่แมนเขา
เอสเปรสโซ่แมน
ร้านก็คือไอบริษัทเอสเปรสโซ่แมนเนี่ย มันมีเมล็ดกาแฟดิบแล้วก็คั่วตามออเดอร์เขาก็ตีของยี่ห้อเขาไง
โอ้โห ลมอันนี้เป็นบาริสโต้
เอสโซ่
ไม่ใช่บาริสต้า
กาแฟแก้วจุดแก้วจุดแก้วแก้วมาแล้วนะ
อันนี้
นี่คือ made by
อ่ะ
กุน
อันนี้ค่ะสั่ง Lazada ได้นะคะตัวซองส่วนเมล็ดเราก็เบ็ดเอบดเอาเองค่ะ
อ่า ใช่ อันนี้เราไม่ต้องพกไปหลายอุปกรณ์
เราสำหรับแบบ ไปแบบพกพาน้อยๆนี่ไปจีนมีอันนี้นะคะอ้าวเราอาจจะพกเครื่องบดไปจีนด้วยก็ได้นะ
เดี๋ ยวไปจีนจะมีอันนี้นะจ๊ะ จะมีอันนี้นะจ๊ะ เอาได้เลย
หมดไปเลยเถอะถ้าดูจากสภาพนะ
ได้เลย
บดไปเลยเถอะ
มีอัตโนมัติไหม อัตโนมือนี่ดูท่าจะไม่ work ละ
เอาอยากได้เลยนะคลาสสิกอะคลาสสิก
หมดยังเนี่ย
ก็ดีนะคะแคมปิ้ง <laughs> มีอะไรมาทำนี่ <laughs> อันนี้อุปกรณ์เรายังแบบว่าไม่ค่อยมีแก้วนี่แก้วHappy Meal นะคะ <laughs> นี่ค่ะอุปกรณ์ Happy Meal ค่ะ
Superware Superware
Happy Meal มานะคะ
โอเค
โอเค
จะเลอะเทอะนิดนึง
มือใหม่
รอแป๊บรอ
ได้กินกี่โมง
นี่แหละ ข้อเสียของการ
ดิฟ
ดริป
ไปร้านกาแฟไหมคาเฟ่แถวเนี้ย
อันนี้กินกาแฟร้อนก่อน
กาแฟอร่อยเท่า
อ๋อ
อันนี้กาแฟร้อน
ฝีมือตัวเองได้ยังไง
โอ้โหโอเค
ก่อนกาแฟร้อนก่อน
อ่ะทำแล้วที่ลาวอ่ะแล้วเราก็ล้น
ใช่ไหม
เฮ้ยต้องแบบเป็นระยะระยะ
<laughs> ล้น พอจะได้กินแก้วหนึ่งเนี่ยนะ
เจ๊จะขอทิชชู่หน่อย
อ่ะอร่อยด้วยมือเรา นะ
เป็น sourdough
ซาวาโดเขาเลี้ยงด้วยอะไรนะเจ๊
เป็นใช้ ผลไม้เลี้ยงยีสต์ไม่ใช่ยีสต์สำเร็จรูป ไอ้พวกนี้นี่ทำน้ำตาลต่ำ แล้วก็ อยู่ท้อง ถามว่าอ้วนไหม
อ๋อ
มันมีแป้งมันก็อ้วนแหละแต่ค่าน้ำตาลมันน้อย
อ๋อผลไม้
ถ้าไม่อุ่นนี่มันจะแข็งกว่านี้ไหมแข็งกว่านี้เยอะไหม มันอุ่นมันกรอบนุ่มนะไม่แข็งนะกลายเป็นกรอบนุ่มอร่อย
ปกติแล้วเขา
มันเหมือนขนมปังฝรั่งเศสไหม
ใช่ใช่แข็งแข็งอ่ะ
texture ดี
เออ
แต่ว่าเขาจะแนะนำอย่างนี้ว่า ถ้าเกิดเอามาปุ๊บอะให้สไลด์แล้วถ้ายังไม่กินน่ะหรือนานกินอย่างเงี้ยเข้า freeze แล้วเวลาเอาออกมาแล้วเข้าเตาปิ้งอะ
อยู่ได้นานไหม
ทั้งแข็งแข็งเลยปิ้งทั้งแข็งแข็งเลยแต่ว่าใช้พรมน้ำนิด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 เออแล้วมันก็จะเนี่ยกรอบนอกนุ่มในอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะไม่ได้
อืม
feel นุ่มเท่านี้นะเพราะว่าอันนี้มันเพิ่งมาใหม่ใช่
อืม
อ๋
ไหมแต่ก็คือได้
อืม
อ
ความนุ่มเหมือนกัน
เป็นไงนอกจากกาแฟแล้วอุปกรณ์อีกหนึ่งตัวที่เราซื้อมาก็คือไฟ ยี่ห้ออะไรนะคะ
เอาส์พัก
นี่ All Star อันนี้
ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ <laughs> คือยาก
<laughs> ไฟแบบว่าสว่างมากอะเมื่อวานนี้เรา นั่งกินตัวเดียวเอาอยู่นะ
อืม
ใช่แล้วก็เป็นแม่เหล็กดูดติดกับ โต๊ะใช่อ่ะลองดึงเป็นแม่เหล็กดูดติดจะโต๊ะหรือดูดรถได้หมด
จะดูดกับโต๊ะดูดกับรถก็ได้หลังคารถก็ได้ข้างๆรถก็ได้อืม
ใช่แล้วก็ ยืดได้ด้วยยืดได้ด้วยอันนี้ไฟใช้ดีใช้ดีจริงๆนะคะเพื่อนๆลองดูแล้วก็ปรับระดับแสงได้สว่างมากเมื่อคืนเราก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียวสว่าง
อืม อืม ใช่ ใช่ข้อดีของมันคือมันอยู่ได้ชาร์จทีหนึ่งอยู่ตั้ง15 ชั่วโมง
ฉะนั้นแคมป์คืนหนึ่งยังไงก็อยู่
นะครับ ใช่แล้วก็ สำคัญคือมันไม่แยงตา
นี่ยืดอย่างนี้เราไม่ได้ขายนะคะ no spon แต่แค่ใช้ดีเลยบอกต่อ
แต่ถ้าสปอนจะเข้าก็ไม่ว่ากัน
เพื่อนใช้ อืม
<laughs> เพื่อนใช้
เพื่อนใช้คลิปที่แล้วเพื่อนใช้เพื่อนแนะนำ
ใช่ เลยไปซื้อมามั่ง
ใช้ดีครับ
ใช่ค่ะ
ใช้ดี
นี่
อืม
อันนี้เราอยู่ที่สว่างอันนี้คือสว่างมากสว่างน้อย
อ่ะ
ก็ไล่เฉดสีได้
นี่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 
ถ้าเพื่อนๆมือใหม่ก็สามารถลองซื้อใช้ดูได้นะคะ
ใช่มันก็จะมีหลายเกรดนะจริงๆที่ดีไซน์เดียวกันเนี่ย
ได้
มีหลายเกรดมีหลายเกรดให้เลือกแต่ว่า ถ้ามันเป็นรูปแบบนี้คือ confirm เลยว่าใช้แล้วมันไม่แยงตาเวลาจะนั่งทานข้าวแต่ถ้าเกิดเป็นโคมไฟเตี้ยๆเนี่ย
ใช่
มันมองเห็นกับข้าวก็จริงแต่มันจะแยงตาเรา
ใช่อันนี้ ใช้ดีเลยบอกต่อค่ะ นี่ เก็บเต็นท์ค่ะ ดูซิวันนี้ใช้กี่นาที โมงเลยเหรอ โอ้ โปรขึ้นเยอะ3 นาที โอ้โหสุดยอดเสร็จแล้วค่ะออนนิ่ง3 นาทีเย้ คล่องแล้วค่ะคล่องแล้ว เรียบร้อยค่ะ วันนี้เก็บกันไม่ถึง10 นาทีทั้ง awning ทั้งเต็นท์ rooftop ครั้งต่อไปน่าจะเร็วกว่านี้ค่ะ ค่ะแล้วเราก็จะเดินทางไปสู่ตลาด โอ๊ะป่อยที่เป็นตลาดน้ำของที่สวนผึ้งนะคะเป็นยังไงบ้างบรรยากาศที่แคมป์
วิวสวยนะครับวิวสวยอากาศดีนะครับเวลานั่ง outdoor อากาศดีมากด้วยนะครับแล้วก็คลิปนี้คือภารกิจเนี่ยมันเป็นคลิปที่ฉุกละหุกแต่ว่าบางทีเราก็อยาก challenge ตัวเองนิดนึงตรงที่ว่าไอ้ความพร้อมของอุปกรณ์ที่เรามีอยู่เนี่ยมันทำให้เรามีความพะวงไหมถ้าเราจะแบบปุบปับไปในยามคืนในยามวิกาลอย่างเงี้ยนะซึ่งพอสรุปแล้วเนี่ยไม่ยากเลย
ถ้าเรามา ใช่ ใช่ เออ
ไม่รู้สึกยากเลยถ้าเราอุปกรณ์เราพร้อมนะครับ
ใช่
อุปกรณ์เราพร้อมนะครับเต็นท์มี ไฟส่องสว่างมีนะครับเตาปิกนิกมีอะไรมีเราเลือกมาในสถานที่ที่ เขามีบริการ
อำนวยความสะดวกอยู่หน่อยใช่
อำนวยความสะดวกค่อนข้างเยอะห้องน้ำดีนะครับแล้วก็ service ของเจ้าของสถานที่เนี่ย
ดี
ดีครัวที่นี่ปิด 3 ทุ่มนะ
แล้วก็มีหมูกระทะนะคะแล้วก็อาหารตามสั่ง
เพิ่งแนะนำเลยครับถ้าเป็นทริปที่ เป็น weekend สั้นๆนะครับทำงานเสร็จเสาร์เย็นศุกร์เย็นแล้วจะเดินทางมาเลย ง่ายมาก
ใช่สำหรับคนที่แบบว่าเอ้ยเวลาน้อยมาสวนผึ้งได้นะคะเดี๋ยวเราไปตลาดโอ๊ะป่อยกันค่ะว่าเราไปดูว่าที่ตลาดมีอะไรบ้างนะคะ
ใช่นะครับ
ถ้าเรามาตลาดเราต้องมาจอดรถแถว โรงเรียนบ้านท่ามะขามแล้วก็นั่งรถมีรถรับส่งฟรีไปที่ตลาดโอป่อยนะคะ ตลาดโอป่อย เข้า อยู่ริมแม่น้ำเลยนะริมแบบริมน้ำ
หาอะไรกินเลยไหม
ลองดูก่อนปะล่ะ ก็ดีนะเข้าแนวโบราณดีนะ นี่อะไรเจ๊ขนมครก
เหยียบว้าว
ข้าวมันไก่ เขาบอกว่าที่นี่อร่อยอ่ะเขาบอกผัดไทย
เหรอ
อันนี้คือเขาทำ ใช่ ไอ้น่ารักดีว่ะห่อห่ออ่ะเจ๊ นะ มันคืออะไรก็ไม่รู้แต่เป็นห่อห่อ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
โอเคค่ะข้างในก็มีประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรา ก็น่ารักดีค่ะ เราเดินทางต่อค่ะไฮไลท์ไฮไล
มันไม่เห็นมอไซค์ไง
ท์ ไฮไลท์กับ ไฮไลท์นี่คนขับอยู่นี่
ถ่ายโชเฟอร์ด้วยถ่ายโชเฟอร์ด้วยเอ้ ย
ไฮไลท์นะ
ถามไงค่อยมา
อะไรนะมา SUV กับรถสปอร์ต
เปิดประทุน สามที่นั่ง
เดี๋ยวหัวจะสอยกับต้นไม้
เดี๋ยวเราก็ไปหาข้าวกินต่อค่ะ
หนึ่งตลาดของกินเยอะนะ
ใช่ตลาดโอ๊ะป่อยแปลว่าตลาดพักผ่อนเมื่อกี้ถามน้องแล้วเขาแปลว่าเป็นตลาดที่พักผ่อนของกินเยอะแต่
ของกินเยอะ ครับ อืม อืม ตั้งแต่กี่โมง7 โมงเช้า
7 โมงเช้า7 โมงเช้าถ้าสมมุติว่าใครมาอยากจะมาตลาดโอ๊ะป่อยก็ มาตอน7 โมงเช้านะคะอากาศดีของกินเยอะค่ะ
ใช่มานั่งทานข้าวทานกาแฟตอนเช้านี่อากาศน่าจะดีกว่ามาสายๆนะครับ
ใช่ ใช่
จอดรถไม่ต้องห่วงครับที่จอดรถเยอะมีรถรับส่งฟรีด้วย
ใช่โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเดินทางไปกินข้าวกันนะคะที่ร้าน Crazy Bee ค่ะ ถึงแล้วค่ะ Crazy Bee by Chef Otto นี่ร้าน นี้เป็นเมนู special นี่เป็นเมนูแนะนำนะคะ
อันนี้ไงร้านเด็ดเลยใช่ไหม
ใช่อร่อย
เราก็จะกินสเต็กเนื้อ ribeye ส
สปาเกตตี้
เมื่อกี้ตรงหัวโค้งที่
ปาเกตตี้ เชฟออตโต้ ค่ะสลัดอกเป็ด ลมควันพร้อมกับอะไรเพสโต้หอยเชล
เพสโซไข่เชลล์
จุกจุกกุ้งด้วยจะได้กิน
หอมอืม
เป็นไงแจ่ม
แล้วดูหอยเชลล์ที่นี่ให้นะครับ
ใหญ่จริงๆ
ชิ้นแบบเต็มใหญ่เต็มใหญ่เต็มคำ
ต้องตัดกินกินคำ ซี่โครงอบบาร์บีคิวแบบแผ่นเบิ่มๆ เอานี้ไฮไลท์ตัวนี้เลยค่ะ
นี่ ถ้าตัวนิยามา
เบล
Medium well
ชิ้นใหญ่
ใช่
medium well นี่ค่อนข้างสุก
นี่สุกอ่ะ medium well โอ้โหแล้วแบบ
นะ เนื้อตรงกลางก็ยังฉ่ำๆอยู่
นิ่มอ่ะไม่เหนียวไม่อะไรเลยอ่ะ
นะครับ อันนี้ก็น่าจะ300 กรัม up นะ
ใช่ 300 กรัม
เนี่ยนี่ขนาด 300 กรัมใช่ไหม
300 กรัม
ชิ้นใหญ่
ราคาอยากจะบอกราคาถูกมาก 780มากอ่ะ
ราคาดี อืม
ใช่ คือแบบถ้ามาเนี่ยอันเนี้ยห้ามพลาดเลยโทรมาถามก่อนก็ได้นะคะว่าหมดหรือเปล่า
แนะนำว่ามาในเมนูนี้ต้องเป็นเมนูที่ต้องไม่ควรพลาด
อืม ใช่อันเนี้ยกิวเนื้อได้แบบชนะเลิศมากกิวเนื้อได้นุ่มมาก
ครับต่อ
ชนะเลิศ
โอเคเดี๋ยวเรากินกันก่อนนะคะ
อันนี้อะไรวะ อันนี้อะไรวะพริกแห้งเหรอ
อืม
พริกแห้งกับเพสโต้โอเค และแล้วทริป ปุ๊กปิ๊กของเราก็เสร็จเรียบร้อย
ปุ๊กปิ๊ก ฉุกละหกปุ๊กปิ๊กอะไร
<laughs> ฉุกละหุกปุ๊กปิ๊ก มากลางคืนแล้วก็วันนี้เมื่อกี้เราก็กินร้านอาหารไปเรียบร้อยนะคะสเต็กอร่อยมากเบิ้ลไป2จาน
สเต็กอร่อยจริง
ก็ถือว่าเป็นทริปนะคะได้มานอนพักผ่อนตามเต็นท์แล้วก็มาหาของกินอร่อยๆมาเดินตลาดนัดก็ถือว่า ใช้เวลาไม่นานก็มา relax ชาร์จแบตให้ตัวเองพรุ่งนี้กลับไปทำงานต่อ
ใช่ ใช่ใช่
ใช่งั้นวันนี้เราก็ลาตั้งแต่จากตรงนี้นะคะที่ร้านอาหารเราก็ขับรถกลับ กรุงเทพนะคะไปแล้วบ๊ายบาย